สวนทุเรียนนะครับ พร้อม อาบ้านพักนะครับ สามไร่ เก้าสิบสอง ตารางวานะครับ เอกสารโฉนด ขายยกแปลงเพียง สองจุดห้า ล้านบาท ทุเรียนเล็ก นะครับ ปีเศษ เก้าสิบ ต้น ทุเรียนใหญ่ ให้ผลแล้ว สิบ ต้นนะครับ นี่ครับ สระน้ำหนึ่งลูกนะครับ วางระบบน้ำสปริงเกอร์ทุกต้น บ้านพักหนึ่งหลัง ไฟฟ้าสามเฟส ที่เรียบสวยเสมอ ห่างจากอบต.วังใหม่ ห้าร้อย เมตร ห่างจากสุขุมวิทเพียงหนึ่งกิโลเมตรนะครับ พิกัดตำบลวังใหม่ อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ อ่า ใครหาแปลงเล็กนะครับ อ่า ราคา จับต้องได้นะครับ อ่า แปลงนี้ตอบโจทย์นะครับ มีบ้านพักด้วยนะครับ เข้าอยู่ได้นะครับ อ่า สามไร่ เก้าสิบสอง ตารางวา สองจุดห้า ล้าน ราคานี้ถือว่าไม่แพงครับท่านผู้ชมครับ ยิ่งอยู่ใกล้อบต.แค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ นี่ครับไฟฟ้าสามเฟสนะครับ ระบบน้ำเรียบร้อย อ่า สนใจสอบถามเพิ่มเติม นัดดูสถานที่จริง ต่อรองราคาได้นะครับ นี่ครับ ทุเรียนเล็กเต็มแปลงนะครับ ทุเรียนใหญ่ อ่า มีอยู่สิบต้นนะครับ นี่ครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม